กับสวัสดี เอฟ ซี ฮานอยทุกคนนะครับ <coughs> หมู่ฮานอยเมื่อวานนี้ต้องขออภัยนะครับ ตัวเจาะ ตัวเจาะไม่มาเลยเนาะก็ <laughs> หลุดนะเมื่อวาน อืมเอาวันนี้ขอขอแก้มือนะครับนะ น่าจะมาสองสามรอบให้ได้นะวันนี้นะครับ ขอกู้หน้าหน่อยนะสำหรับฮานอยเออไปเข้าลาวสตาร์เมื่อวานนะไปพลาดฮานอย สำหรับฮานอยวันนี้นะครับ ผมวางตัวเด่นไปที่ตัวนี้นะครับ ก็คือเด่นสี่กับห้านะครับ ตัวเจาะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สองนะครับ สี่สาม ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่สี่นะครับ วันนี้ผมเล่นสายสี่เลย สี่ห้า สี่หก อ่ะ สี่เจ็ด สี่เก้า ไม่มีแค่สี่หนึ่งตัวเดียวป่ะนะ ผมวันนี้ผมเน้นสายสี่เลย สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า นะ เน้นสายสี่ นะครับ ห้านี่ เน้นสี่เลยนะครับ ห้าผมจัดให้แค่ ตัว นี้ ถ้าห้านะ ผมจัดแค่ ห้าหก นะครับ เนาะ มีห้าหก แล้วก็ ห้าสอง อ่ะ ผมจัดให้แค่ห้าหกกับห้าสองนะครับสำหรับ ฮานอย นะครับ วันนี้จัดไปแค่ นี้ สองตัว ส่วน สามตัวนะครับ สามตัวจัดไปที่ ตัวไหน ศูนย์เก้าสี่ เม็ดเดียวนะครับ ชุดเน้นนะครับก็จะมี สี่เก้า สี่ห้า นะครับ สี่เก้า สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่สาม <coughs> สี่หกอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมเน้นสี่เก้าสี่ห้าสี่หก สี่สามสี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่สามสี่ห้าสี่หกสี่เก้านะครับ เน้นไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้าชุดนี้นะครับสามตัวแตก ศูนย์เก้าสี่นะครับส่วนชุดวัดใจช่วงนี้ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับนะวัดใจ ช่วงนี้หลุดนะครับก็ ขอดูสูตรใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยนำเสนอใหม่นะถ้าวัดใจผมมานะครับเนาะแต่ใครที่งบน้อยนะครับงบน้อยก็ ตัวเน้นแต่บางครั้งในช่วงนี้นอยเขาออกแบบแปลกๆด้วยนะครับออกแบบจับทางยากนิดนึงนะ อืม ขอวางไว้ที่เด่นตัวนี้น่าจะมีให้เห็น วันนี้น่าจะมีอย่างน้อยชุดนะครับ โชคดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ